สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ภาณุภัทรภูมิภัทราคมนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าหมอโอก็ได้ครับเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสาขารักษาคลองรากฟันครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงคลองรากฟันเนอะเราขอหยิบโมเดลขึ้นมาให้ดูนิดหนึ่งนะครับอันเนี้ยโดยปกติเนี่ยฟันของเราเองเนี่ยจะมีสั้นๆง่ายๆเลย3ชั้นนะครับชั้นนอกสุดที่มีสีขาวที่สุดเลยก็คือชั้นเคลือบฟันจะเป็นชั้นที่แข็งแรงที่สุดนะฮะถัดมาด้านในสีจะเป็นสีขาวอมเหลืองเล็กน้อยนะครับเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นชั้นของเนื้อฟันนะครับแล้วก็ด้านในสุดเนี่ยก็จะเป็นชั้นของโพรงประสาทฟันนะฮะหรือเราก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคลองรากฟันนั่นเองซึ่งจะเป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดเส้นประสาทอยู่ด้านในนะฮะโดยสภาวะปกติเนี่ยในบริเวณของคลองรากฟันนี้จะเป็นระบบปิดทั้งหมดก็จะไม่มีการติดเชื้อเกิดขึ้นถ้าชั้นเคลือบฟันและชั้นเนื้อฟันยังดีอยู่ ทีนี้คลองรากฟันสำคัญยังไงนะฮะอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะคลองรากฟันเนี่ยเป็นจุดที่มีเส้นเลือดเส้นประสาทและมันเป็นระบบปิดนะฮะในสภาวะปกติถ้าเคลือบฟันหรือชั้นเนื้อฟันของเราเนี่ยครอบคลุมเขาไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะอยู่ในสภาวะที่สมดุลไม่มีการเจ็บไม่มีการปวดเกิดขึ้นนะฮะทีนี้เมื่อเกิดอันตรายกับฟันของเรานะฮะเช่นการมีฟันผุที่เข้าไปในชั้นเนื้อฟันแล้วทะลุเข้าไปในชั้นของโพรงประสาทฟันหรือคลองรากฟันอันเนี้ยจะเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะฮะหรือในกรณีเช่นมีอุบัติเหตุฟันของเราแตกหรือหักจนกระทั่งมันเข้าไปในบริเวณที่เป็นเส้นประสาทฟันหรือคลองรากฟันของเราอันเนี้ยจะเกิดความเจ็บปวดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าคนไข้เนี่ยทิ้งเอาไว้เป็นระยะเวลานานๆเช่นปล่อยให้ความเจ็บปวดนั้นคงอยู่อดทนไปทานยานะสิ่งที่เกิดตามมาก็คือในคลองรากฟันของเราในเส้นประสาทฟันของเราเนี่ยจะเกิดการเสียการเน่าหรือการตายขึ้นของเนื้อเยื่อแล้วก็ทำให้เกิดเป็นกระดูกละลายหรือมีหนองเกิดขึ้นที่ปลายรากฟันนะครับก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดการต้องถอนฟันขึ้นมาในอนาคต สิ่งที่เราควรมาเลยก็คือรีบมาพบทันตแพทย์นะครับในเวลาที่เราเริ่มมีอาการนะครับเมื่อมีอาการปุ๊บรีบมาตรวจเราจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรนะครับแล้วอย่าลืมมาตรวจสุขภาพฟันของทุกท่านทุกๆ6เดือนด้วยนะครับพบกันได้ที่คลินิกทันตกรรมศิวลีขอบคุณนะครับ